ซอยแปดวะน้อง เอาว่าซอยแปด
เออน้องน้องน้อง
อืม
รู้จัก
เฮ้ย
ร้านเฮียไทยไหม
ฮะเฮ้ย
ร้านเฮียไทย
ไม่รู้ไปเลยเลยนู่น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 อยู่นู่นเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับหลังจากที่พี่ยิ่งยงเล่นตลกให้เราชมกันไปแล้วช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาแสดงละครกันแล้วล่ะครับมาดูกันซิว่าจะหาเหมือนที่เล่นตลกเอาไว้ไหม
<coughs> อาเก๋าเอ กินน้ำให้สบายใจก่อนนะ ว่าดูหน้าตาลือเนี่ยมันเครียดเครียดเป็นอะไรมีอะไรอยู่ในจิตหัวใจหรือเปล่าวะฮะเป็นอะไร
ร่างกายสบายดีเฮีย
อ่าไหนเล่า
แต่ใจอะเดไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
เอ้าหรือเป็นอะไรวะฮะใครทำอะไร
เมื่อคืนนะดิฝันไม่ค่อยดีเลยเฮียฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะมาบอกว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผมอะแล้วก็เขามาตามฆ่า เนี่ยทำไงดีอะเครียดมากเลยเนี่ย
มันก็แค่ความฝังนะว่าว่านะมันฝังคงเรากินมากนองมากมันก็ฝังไปอยากคิดมากเลยมันไม่มีอะไรหรอก
ไม่นะ มันฝันเหมือนจริงมากเลยเฮียเหมือนเขาออกมาจริงๆเลยอะ
เดี๋ยวเรื่องนี้นะมีคงหนึ่งที่เขารู้เดี๋ยวค่อยปรึกษาเขาวังนี้ไม่เห็นมาสักที
โอ้ย
เฮียนเสียงนุ้ยอ่ะ
อะไรขนาดนี้โอ้ยร้อนจริงๆเลย เอ้ย
อ่าเสียงนุ้ยมามาบ่งอะไรเนี่ยยังพูดถึงอยู่เมื่อกี้ตายง่ายจริงๆ
ตายยาก
ไม่ยาก
นี่จะอยู่ในประเทศไทยหรือเดินอยู่ในทะเลทรายกันเนี่ยทำไมมันร้อนอะไรแบบนี้อุตส่าห์ไปซื้อทองมาแล้วน่าจะหายร้อน
เออ นี่ ทองหาย
ที่เขาบอกมีทองไม่รู้ร้อน นี่สลึงยังโป่งมันเป่าเก่งมากเลย
เฮ้ยอานุ้ยเว้ยว่ามีเรื่อง
วันนี้ใส่ทองด้วย
ไม่รู้ร้อน
ว่ามีเรื่องอยากจะรบกวนลือหน่อยอาเอเขาฝางนะว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
อืม
มาตามมาตามทวงหนี้เขา
เฮ้ย
เมื่ออย่างนี้เซียนนุ้ยเมื่อคืนเนี่ยนอนนอนฝันนะมันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
อ่า
เข้ามาหาแล้วผู้ชายครับแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาจะมาทวงหนี้หนี้อะไรเขาก็ไม่บอก
ผู้ชายด้วยเหรอ มันมีวิธีแก้เคล็ดมีวิธีแก้เคล็ดเฮีย
ไปทำยังไงวิธีแก้เคล็ดอะไรของเรือ
นี่เดี๋ยวเอานี้ไปนี่ขวดนี้นะ
ฮะ
บังเอิญจริงๆเลยอะจริงๆไม่ค่อยได้พกออกจากบ้านนะวันนี้ตังหงิดตังหงิดยังไงก็ไม่รู้อะก็เลยพกออกมาขวดนี้นะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ทำไม
อืม
อาจารย์คงเนี่ยให้ไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตปลุกเสกเลยนะเจ็ดวันเจ็ดคืนอยู่ในถ้ำ
อาจารย์คง
ไม่ออกไปไหนเออ
อาจารย์คงให้เสร็จปุ๊บก็เสียชีวิต
ไม่หลังจากนั้นอีกสามปีแกถึงเสียชีวิตไปแต่
อ่าไหนว่าชื่อชื่อคงมันไม่น่าตายนะชื่อคงมันต้องอยู่ยงคงกระพัน
ก็คงจะไม่รอดไง
ต้องกำลังคงแล้ว
นี่ ได้มาเนี่ยนะใครได้ไปอยู่แล้วนะโอ้โหบ้านมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเจ้าเวรเจ้ากรรมนายเวรอะไรไม่มีทางที่จะมาเข้าตัวได้
อืม
ขวดนี้นะอบตเคยขอซื้อนะหมื่นเก้า
อ๋อยา
ผมไม่ขาย
ไม่ขายเพราะอะไรวะ
เก็บเอาไว้ดิ
แล้ว เซียน
อะ
แล้วถ้าผมขอซื้อล่ะ
เก้าสิบเก้าบาทเอาไปเลย ขอเป็นเงินสดเช็คให้
ไอเซียงนุ้ยมันโง่หรือมันสลากวะเขาซื้อหมื่นเก้ามันไม่ขายจะมาขายเก้าสิบเก้า
ไวเชียว โห
เห็นว่าพวกกันนี่มีอยู่ขวดเดียวนะตอนนี้มีขวดเดียวนะหลังบ้านอีกสิบองค์
บาท
เดี๋ยวไปตัก
เอาขวดนี้ก่อนมันแก้ได้จริงปะล่ะ
นี่
แก้ได้
ถ้าแก้ได้
ได้ข่าวว่านี่อาจารย์คงนี่ปีหนึ่งเขาจะเสกแค่หงเดียวนะ
ไม่ได้ไปเสกเอาจากน้ำวงน้ำฝนอะไรนะ
อ่า
เอาจากน้ำค้างที่ติดบนยอดหญ้าทีละหยด
มันแก้ได้ใช่ป่ะแก้กรรมได้
แก้เคล็ดแก้ได้
โอ้
เดี๋ยวทำวิธีให้ เก็บไว้ก่อนนะ
น่าจะใช่แหละโอ้ยทำไมมันปวดหลัง <coughs> อะไรเนี่ยหนักไปหมดเลย
อ่ะ
เออ เออ
เฮียเฮียใครมาร้านเฮียเนี่ยโอ้โหร้านเฮียนี่มีเสน่ห์วันๆหัวกระไดไม่แห้ง
อืมไอ้หัวกระไดไม่ให้เขาใช้กับผู้หญิงหรือเปล่าฮะ
นั่นแหละสิ
คนที่มาจีบไม่ใช่เหรอ
ไม่อะเขาใช้ถูกแล้วใครไปใครมาก็ทุยอย่างเงี้ยไง
นี่เอไปถามดิเขาเป็นใครมาจากไหน
เออเอไปดูซิใครมา
ลุกไปถามกันดิ
นี่ตกลงมีหมาอยู่ไหม
อ้าว
เดี๋ยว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 
เอ้ยคนคนคนอยู่ไหม
ที่นั่งอยู่เนี่ยหมาทั้งนั้นแหละ
ใจใจเย็นลูกไปไหนมาไอ้หนู
<laughs> ผมมาหาเซียนนุ้ยครับเขาบอกว่าเซียนนุ้ยชอบมาที่ร้านเฮียไทยประจำเลยจริงปะ
อ๋อมาหาเซียนนุ้ย
อยู่ป่ะ
โถเซียนนุ้ยตายแล้ว
ฮะ
ศพอยู่วัด
เหรอ
คืนนี้สวดคืนสุดท้ายไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้เอามาหาใคร
มาหาเซียนนุ้ย
มาหา
มาหาเสียงนุ้ย
ใช่บอกว่าเซียนนุ้ยเป็นคนที่มีวิชาอาคมเขาบอกในซอยแปดไม่มีใครเกินเซียนนุ้ยเลยตอนนี้มันหนัก
อ๋อ
อ๋อ
มากไม่รู้เป็นอะไรหนักยิงหนักหลังมาก
นี่ มาหาเซียนนุ้ยใช่ไหม
ครับ
เซียนนุ้ยนั่งอยู่นี่แล้วมีปัญหาอะไร
สวัสดีครับเซียนนุ้ยอ้าว
อ้าวเฮ้ย มีปัญหา
ไม่มันหนักยังเลย
มีปัญหาอะไรถึงมาหาเซียน
คือ คือผมเนี่ยเหมือนมีใครมารบกวนแบบว่าเวลาหางตา
อ่าแล้วแล้วคุยกันมานั่งคุยมาเชิญมานั่งคุยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งนี่ก่อนมานี่ นี่
ครับครับครับ
มีมีอะไรมีอะไร
เออนั่งคุย
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ชื่อชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะพี่
นั่งคุย นั่งคุยกันก่อนเออ
โอ้ยโอ้ย พี่ชื่ออะไรนะ
นั่งคุยกัน
ผมชื่อยิ่งยง
อ๋อ
คุณแม่ชื่อหยดย้อยคุณพ่อชื่อหยุมหยิม
อ่า อืม
แต่ผมชอบดูดนมตอนเย็นๆน่ะ
เฮ้ยนมอะไร
นมอะไร
อย่าทะลึ่งนะ
ก็ดูดนมที่มันแช่เย็นในตู้เย็นน่ะ
อ๋อ
เอ
นมเย็นนมกล่องเย็นๆนั่น
อ เขาลือ
แล้วลือมานี่มาทำไมมาหาเสียง
เออ
เออ
นุ้ยทำไม
มีอะไรไหนลอง
คือบอกจะบอกว่าตอนนี้มันเหมือนมีอะไรมารบกวนตลอดเวลา
รบกวน
หางตามันจะมองเห็นดำๆแวบๆแวบๆคือถ้ามันเห็นตรงๆแบบเซียนนุ้ยที่มีดำๆมาทับเลยไม่เป็นไรใช่ไหม
ที่บ้านน่ะเหรอ
ใช่
ไปแหกตาตาโอ้โห
เป็นเป็น เป็นอะไร เฮ้ย
มันไปไหนวะ
ตอนนี้ปวดหลังมากเลย
ตบดังแป๊ะเลยอ่ะ
นี่ตอนหนักมากหนักมากเลย
ตบอีกทีดังซิม
ปวดปวด
ไม่ก็เรือพูดว่ามีอะไรว่าแป๊บแป๊บว่าก็จะแหกรู้ว่ามันมีอะไร
ปวดหลังมาก คือมันมันมันเห็นผ่านผ่านแวบแวบแวบ
เขาเห็นผ่าน
อ๋อ
แวบเออ
เมื่อกี้ตบหัวหัว
ครับครับ
มีอะไร
ขอขอคืนได้ไหม ทำไมลือไม่เจ็บวะ
นี่
ไม่
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
อะไร
อย่างที่บอกมาเมื่อกี้นะที่บอกมีอะไรวอบแวบวอบแวบผ่านๆแล้วมีอาการหนักตัวไหม
เออ อืม หนักหลังมากหนักหนักมากๆเลย
หนักหลัง ปวดเอว
ปวดเอว
หนักหลังเหรอเป็นไงวะหนักหลังเดี๋ยวผมว่าดูหน่อย
นี่ถ้าไม่หนักไม่ปวดก็บ้าแล้ว
เอ้ย อย่าอย่าตบดิเฮ้ย
ถ้าไม่ปวดไม่หนักก็บ้า
เป็นไงรู้สึก รู้สึก
เนี่ย
แล้วบอกตรง
เป็นไงมั้ง
มันมันหนักมันปวดยังปวดอยู่เลย
อ๋อยังปวกอยู่เฮ้ย
นี่
เออ
อาเซียงนุ้ย
มีคนขี่หลังอยู่แล้วไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยนะ
เฮ้ยอาเซียงนุ้ย
เออ
ตัวใหญ่ด้วย
หรืออย่าพูดสีสัวแล้วเว้ย
เออ
เออ
จริงปะเนี่ยเฮ้ย
นี่พูดอะไรวะ
ใครจะมาอยู่กับผมล่ะไม่มีเสียนุ้ยไม่มี
นี่ คนธรรมดาเนี่ยจะมองไม่เห็นหรอกตอนนี้จัดจะไม่รู้อ่ะมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพิสูจน์
จริงไม่มี
ผมจะพิสูจน์ให้คุณยิ่งนี่ขอกินบ้างเนี่ย ไม่รู้จักกันอยู่ๆมาจกกิน
ไม่มีมารยาทเลย ไม่มีมารยาท
เฮียก็ตกข้างเดียวเดี๋ยวไม่สนใจ
จะพิสูจน์ให้ดู
เอาเอาคืนเลยวะ
ขอที่ชั่งน้ำหนักหน่อยเอาที่ชั่งน้ำหนักมา
ที่ชั่งน้ำหนักล้างหัวมี นี่ที่ชั่งน้ำหนักล้างหัว
อ่า
อ่า
ตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้วางนี้วางนี้
อ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่นี่เลย
เดินมาคนเดียวกันนะ มาตรงนี้ อ่าลองขึ้นไปชั่ง ปึ๊บตอนนี้หนักกิโล
หกสิบ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ประมาณนี้นี่หกสิบห้า
ครับ
อันนี้ยังไม่มีใครมาขี่หลังไง
ครับ
เดี๋ยวลองดูอีกทีอ่ะขึ้นไป อ่ะขึ้นไปยืน เมื่อกี้หกสิบห้าตอนนี้เจ็ดสิบเต็มแล้ว
แม่ง
ตอนนี้ร้อย
เข็มเข็มตี
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเห็นไหมเชื่อหรือยังว่ามีคนตามขี่หลังอยู่
ร้อยสามสิบ
เฮ้ย
นี่
เสียนุ้ยก็พูดไปทั่ว
เฮ้ยเสียงนุ้ย
ทำไม
หรือนี่สุดยอดเลย
รอบแรกมันชั่งตัวเปล่าๆรอบแบบชั่งตัวเปล่าทำไมมันเบา
ออกมาก่อนท่านออกมาก่อนนี่ลงก่อนนี่มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
คนธรรมดามองไม่เห็นหรอก
หืม
คนธรรมดามองไม่เห็นตอนนี้มันยืนอยู่แถวนี้แล้ว
จริงเหรอ
ยังไม่รู้นี่เบายัง
เบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว
เบาหลังเบาตัวแล้ว
เบาแล้ว
เขาลงไปแล้วไง
เอาลงไปแล้วเหรอ
เฮีย เห็นหรือยัง
เห็นกับตาหัวเลยสองข้างเลย
ไม่ใช่เห็นหรือยังว่าตอนนี้มันยืนอยู่ข้างฉันเนี่ยเห็นหรือยัง
ไม่มี
ไปพิสูจน์เลยไปอยู่แถวเนี้ยลองไปเลย
อะไรวะ
ไม่เชื่อลองดูดิแถวเนี้ยลองดูดิลองดูลองดูอ่า ดูมันอยู่ข้างซ้ายนู่นเห็นยัง นะมีไหม เจอยัง เจอไหม คนธรรมดาเอาเอลองไปพิสูจน์เอลองไปพิสูจน์
ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีใครวะ
คนธรรมดามองไม่เห็น
อานุ้ยพูดอย่างนี้นะอ้วกลัวนะเว้ย
เอเห็นไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เห็นไหม
เซียนนุ้ยยังมั่ว
เห็นไหมทุกคนก็มองไม่เห็น
อืม
เพราะว่า ไม่ได้ร่ำได้เรียนคาถาอาคมมาเอาละ
อืม
ถ้าอยากใจงั้นแล้วก็ฉันขอสื่อสารกับเขาแป๊บนึงก่อน
ฮะ
เฮ้ยไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยอ้วเริ่มกลัวแล้วนะอันนี้เป็นล้างของอ้
เสียนุ้ย
เซียนนุ้ย
วนะ
ฮะ
มั่วเปล่าเนี่ย
เออมั่วไหมอ่ะ
ไม่มีมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วที่พี่พี่พี่ฝันน่ะพี่ฝันเห็นก่อนป่ะอาการพี่มันเป็นยังไง
ใช่ ก็มันมันเห็นแวบๆแล้วตัวมันดำๆเออตัวมันดำๆแล้ว
อ่า
ฉัน
มันเดิน
ฉันก็ฝัน
ฝันว่าไง
ฝันเห็นผู้ชายตัวดำๆนะไม่ใส่เสื้อตัวดำๆเตี้ยๆแค่แคระหน่อย
เหรอ โอ้ฉันก็ฝันด้วยมันอำฉันด้วย
ๆนุ่งผ้าโจงสีดำ
เออ
นี่ฝันเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่มันอำฉันด้วย
เออ
มันอำว่าไง
อำว่าเฮ้ย น้าตาดีหุ่นดีสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊ว
โอ้ยทำหน้าตบมากเลยอะ
โอ้
มึงอำยังไงวะ
เซียน
อะไร
เมื่อกี้เนี่ยฉันลองตีดูเซียนเห็นใช่ไหม
เห็นสิตอนนี้ทุกคนยังไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นอะ
ขอจัดโต๊ะทำประรำพิธีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าผีมันตามคุณยิ่งยงมา
เอาละสิครับ ทีนี้ทุกคนในซอยแปดก็จะได้เห็นผีสักที แต่ว่าผีจะหน้าตาเป็นยังไง จะน่ากลัวขนาดไหน ตามดูช่วงหน้านะ
จะใช้ขี้ผึ้งเจ็ดป่าช้า
โอ้โห้
โอ
ผสมกับดินเจ็ดป่าช้าเอามาป้ายตาเดี๋ยวจะเสกแล้วก็ป้ายตาทุกคนลืมตามาจะเห็นผีเลยนิดเดียวนิดเดียว
โอ้ ต้องบอกนะถ้าลืมลืมตาต้องบอกนะต้องบอกนะมันลืมตาไม่ได้ลืมตาไม่ได้ปิดไว้เออ
อ้าว อ้าว อ้าวหนึ่งสองสามลืมตา แล้วหันไปดูทางซ้ายตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เขาต้องตกใจมึง ไม่ใช่มึงไปตกใจเขา